สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง วันนี้นะครับ เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่ว ไม่มีเข็มนะพระศกจุดนะครับ จมูกโด่งเดิมๆ เนื้อตะกั่วยี่สิบห้าศตวรรษ จมูกนี่ถือว่าโด่งนะครับถือว่าโด่งแล้วนะครับสภาพนี้ พระสวยเดิมๆนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะยี่สิบห้าศตวรรษ หนึ่งพัน บาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ พระเนี่ยไม่รู้ว่าเขาไปเก็บโดน น้ำหรือโดนอะไรนะเป็นคราบเขียวๆนะครับหรือว่าเป็น คราบเกิดจาก น้ำมนต์หรือเปล่านะเดาเอา พระบาทขีดนะครับ คำข้าวรุ่นสองพระบาทขีดหน้าชัดหลังชัดนะ ขอสักพันหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญชินราชนะครับหลวงพ่อปาวัดโบสถ์สองสี่ ห้าหกนะครับ สร้างปีสองพัน สี่ร้อยห้าสิบหกนะครับหลวงปู่สุขร่วมเสกนะครับ เนื้อตะกั่วชินราช หลวงพ่อปาวัดโบสถ์สรรบุรีนะครับ ดู ตะกั่ว เป็นครูได้นะเอาไว้ดู เหรียญ หล่อหลวงปู่สุขได้เลยนะครับเนื้อนี้นะ หล่อเต็มๆสวยๆนะครับ นะพระหล่อสมัยก่อนนะสภาพนี้คือสวยนะครับ สวยแล้วนะ เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อปาวัดโบสถ์นะครับสองสี่ ห้าหกนะครับ ร้อยสิบปีนะอายุพระนะครับ ก็พร้อมเลี่ยมเงินนะเอาสักสี่พันนะสี่พันบาทหลวงปู่สุขเสกนะสี่พันบาท นั่งพานชนะมารนะครับ หลวงพ่อคูณนั่งพานชนะมาร ทองแดงผิวไฟสวยๆเลขโค้ดหกหนึ่งสามนะครับปีสามเจ็ด นั่งพานชนะมารปีสามเจ็ด พระสวยจมูกโด่งนะครับ นั่งพานชนะมารปีสามเจ็ดผิวไฟสวยๆ เอาเจ็ดพันห้านะครับเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับสวยๆผิวไฟ วิ้งวิ้งเลย เต่าสุขใจนะครับนะเต่าสุขใจ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับเนื้อทองแดง ผิวไฟ นะ พระสวยจมูกโด่งมากนะครับ สุขใจเนื้อทองแดง เต่าสุขใจเนื้อทองแดงผิวไฟเดิมๆนะครับ เอาเจ็ดพันห้านะครับเจ็ดพันห้าร้อยบาท เต่าสุขใจหลวงปู่หลิวเจ็ดพันห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ รุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ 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 เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท แปดร้อยบาท หางหมากนะครับหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับสวยๆจมูกโด่งๆ เอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท สวยๆเลยเด้งๆ สามพัน บาท แม่ครัวปีหกหนึ่งนะครับหลวงพ่อกลวยแม่ครัวปีหกหนึ่ง เหรียญกระไหลทองนะครับปีหกหนึ่ง กระไหลทองปีหกหนึ่งเอาสักเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท ที่ระลึกฉลองสมณศักดิ์พระครูสุวรรณสราภรณ์ หลวงพ่อสายนะครับหลวงพ่อสาย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อสายกาญจนบุรีสี่ร้อยบาท งาแกะนางกวักนะครับงาแท้นะงาแกะเก่า นางกวักสินสวยๆนะครับ งาแกะนางกวักเก่าเนี่ยเอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาท ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับปิดตาเนื้อเมฆพัด ปิดตาเนื้อเมฆพัดสองหน้านะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดสองหน้า ปิดตาเนื้อเมฆพัดสองหน้าเอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท ตีได้หลายที่นะตีเป็น หลวงพ่อเดิมก็ทำนะครับพิมพ์นี้นะ อ่า เอาแค่หนึ่งพันบาทนะครับลอง หาข้อมูลดูก่อนนะ ปิดตาเก่าจริงนะครับเนื้อดำผิวย่น เอาหนึ่งพันบาท หลวงพ่อเชื้อ หลวงพ่อเชื้อมีสามเหรียญมีทันตัวทั้งทั้งสามเหรียญนะครับปีสองหนึ่ง หันข้างปีสองหนึ่งนะครับ ใบมะยมครึ่งองค์ แล้วก็ใบมะยมเต็มองค์นะครับปีหนึ่งเจ็ด สามเหรียญเนี่ย เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยสวยๆเลยสามเหรียญเจ็ดร้อยบาท ใบมะยมหลวงพ่อเชื้อ ตลับเงินแท้นะครับใส่รูปหล่อใส่ นางพญาได้นะครับเงินแท้เป็นตลับ งานงานเก่านะ เอาเจ็ดร้อยนะครับตลับเงิน นะไปล้างแล้วสวยเลยเอาเจ็ดร้อยบาท พระชัยหลังช้างนะครับสองเหรียญห้าร้อยบาท พระชัยหลังช้างหลังพอปลอนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสก ห้าร้อยบาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อเงินนะครับ เลขโค้ดเก้าแปดเก้านะครับหลวงปู่ศุขวัดพระคลองมะขามเฒ่า ปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับเนื้อเงิน เลขสวยมาก หล่อโบราณเนื้อเงินยังหนาเลย เก้าแปดเก้านะครับหนึ่งพันบาท เอาหนึ่งพันบาท มหาลาภหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อเพี้ยน เนี่ยห้าร้อยก็เจ็ดร้อยนะครับ คู่นี้นี่เอาสัก เจ็ดร้อยนะเอาเจ็ดร้อย มหาลาภหลวงพ่อเพี้ยนสององค์เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ้าของซื้อมาพันสอง เอาเจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวให้ดูเหรียญสักเหรียญหนึ่ง มหาลาภปีห้าห้าหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน เอา เจ็ดร้อยบาทสององค์ หลวงปู่แพ้วนะครับหลวงปู่แพ้วสิบหกจักรเจริญพรสิบหกจักร อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญ ขวัญถุง ขวัญถุงหลวงปู่แพ้วนะครับ ขวัญถุงหลวงปู่แพ้ว เงินทองมั่นคง ขวัญถุงหลวงปู่แพ้วเอาเจ็ดร้อยเท่ากันนะเอาเจ็ดร้อยบาท แล้วก็ มีพระ กองมาสองกล่องกองนะครับเหรียญหล่อ หลวงปู่บุตรดานะครับเหรียญหล่อหลวงปู่บุตรดาไม่รู้ตอนนั้นใครถามไว้นะ เหรียญหล่อหลวงปู่บุตรดานะแล้วก็ หลวงพ่อสมชายนะครับวัดเขาสุกิม เหรียญรอห้า จังหวัดอ่างทองปีสามสาม นี่หลวงพ่ออะไร มหาลาภ อ่านไม่ออกนะครับพลาสติกมัว หลวงพ่อทองดำ หลวงพ่อทองดำ ไม่รู้ <coughs> แล้วก็นี่ พวงที่สอง หลวงพ่อคง หลวงพ่อเขียน หลวงพ่อคงหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียน หลวงพ่อคง หลวงพ่อคง หลวงพ่อเขียน นี่สองพวงนะครับสองพวง สองพวงนี้นะอันนี้เช่ามาเป็นพวงเลยสองพวงนี้เอาสักพันสองนะครับสองพวงนี้เอาพันสองให้หมดนี่เลยพันสองร้อยบาท แล้วก็ต่อไป เหรียญหล่อ หลวงพ่อแพร อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อแพรหลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตรวัดเกาะแก้ว เหรียญหล่อ หลวงพ่อจวนนะครับ อันนี้มีห้าเหรียญนะเป็นเจ้าสัวทั้งห้าเหรียญ แล้วก็มี อีกพวงหนึ่งเป็นหลวงพ่อพิมพ์ ขุนสัน หลวงพ่อพิมพ์ขุนสันชัยนาท วัดตาลานใต้ หลวงพ่อสดหางน้ำอันนี้ก็เก่งนะครับเหนียว หลวงพ่อสดอันนี้เป็นหลวงหลวงพ่อสดเหมือนกันหลวงพ่อสด ปีสองสองแปด วัดหางน้ำสาคร แล้วก็มีกิ่ง หลวงพ่อจวนน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะฮะขาว วัดหนองสุ่มนะ ชุดนี้ก็พันสองนะครับชุดละพันสองนะสองชุด ชุดแรกกับชุดสองนะครับใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับทักไลน์มา แอดไลน์มานะครับที่ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ หรือค้นหาไลน์จากเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ